ใน สาระเกร็ดความรู้ที่เรานั้นอยากที่จะนำเสนอนั่นก็คือตะรีฟ เตาฮีดินอัสมาอ์วะซิฟาต คำนิยามของการให้เอกภาพในด้านพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะยุอัรรฟฮาซันนะอูมินอันวาอิตเตาฮีดบิอันนะฮูอิฟรอดุลลอฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิมาซัมมา บิฮินัฟซะฮูวะวะศฟะบิฮินัฟซะฮูฟีกิตาบิฮิเอาอาลาลิซานิรอซูลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนัฟยันวะอิษบาตัน ฟะยุสบัตละฮูมาอัสบะตะฮูลินัฟซิฮิ วะยุนฟาอันฮูมา นฟาฮูอันนัฟซิฮิมินฆอยริตะฮรีฟินวะลาตะตีลิน วะมินฆอยริตักยีฟินวะลาตัมซีลิน การให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในด้านพระนามชื่อของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคืออะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะ การให้เอกภาพถือเป็นหนึ่งใน การให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลเลาะห์ คล้ายๆกับการให้เอกภาพในด้านรูบูบียะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คืออิฟรอดุลลอฮ์ คือการทำให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหนึ่งในอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหนึ่ง ในด้านที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเรียกชื่อ ให้แก่ตัวของพระองค์เราจะต้องยืนยันว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเอกะทรงหนึ่งเดียวในการตั้งชื่อด้วยกับตัวของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะวะซอฟะบิฮินัฟซะฮู และพระองค์ทรงให้คุณลักษณะแก่ตัวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็น คุณลักษณะและพระนามชื่อที่อยู่ในอัลกุรอาน หรือคำพูดที่ปรากฏอยู่ในถ้อยคำของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่าจะเป็นประโยคในการปฏิเสธ หมายความว่าปฏิเสธในเรื่องของพระนามชื่อและคุณลักษณะที่บกพร่องออกจากตัวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอิสบาตันและยืนยัน พระนามชื่อและคุณลักษณะแด่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะยุสบัตละฮูมาอัสบะตะฮูลินัฟซิฮิดังนั้น จะต้องอะไร เราจะต้องยืนยัน อัลลอฮ์จะต้องยืนยันด้วยกับตัวของพระองค์เองหมายถึงว่าเรายืนยันในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืนยันด้วยกับตัวของพระองค์เองให้แก่ตัวของพระองค์เอง และเราจะต้องปฏิเสธ หรือจะต้องถูกปฏิเสธในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปฏิเสธ ออกจากคุณลักษณะหรือพระนามชื่อ จากตัวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงว่าเราจะต้องอะไรปฏิเสธ คุณลักษณะหรือพระนามชื่อที่บกพร่อง ด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงปฏิเสธจากตัวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา